อ้าวเดี๋ยวขออนุญาตลูกพี่ขออนุญาตลงคลิปในโซเชียลมีเดียนะขออนุญาตลงคลิป
ไม่รู้
ไม่ตัดคลิปไม่ลบคลิปไม่เบอร์หน้าแล้วกันเนาะ
ครับ
เอาให้รวยๆเยอะๆพี่
สาธุให้อาจารย์นะ
พี่เขาเป็นอะไรมา
แต่
เป็นอะไรมาพี่
ว่าปวดเข่านิดหน่อย
อ๋อเข่า
ปวดเข่าปวดไหล่เนี่ยครับ ไม่รู้ว่ามัน
เอามา
ล็อก ไม่มีจอจับมือฮะ
ไม่เป็นไรอ่ะพี่เป็นไร
ไม่มีค่ะใครขวาง
นี่ก็ไปเหยียบตีนพญานาคกันนะ พญานาคจะบอกมันเหยียบตีนกู แล้วนี่อะไรเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยว อันนี้โดนอะไรเนี่ย
โอ้ยทำร่วม
ของเรามันมีวิญญาณ เหมือนกับคนเขาแกล้งเรานะเพื่อนเราอ่ะมันเอาวิญญาณเด็กกับวิญญาณผีไตโหงแกล้งเราอ่ะ เพื่อนเราใส่ ใช่ไหม
คนที่เราไปค้ำประกันรถให้แล้วมีปัญหาการเป็นอิสลามอันนี้รู้เลยเพราะวันนั้นฝันถึงเขา
อ๋อมีหน้า
พอหลังจากนั้นอ่ะอาการตกหวบ
เพื่อนเราใช่ไหม
เพื่อนค่ะไปค้ำรถให้คอยช่วยเหลือเขาอยู่
เขาเอาผีใจโหงกับวิญญาณเด็กเล่นเราอ่ะเสกมาที่เราอ่ะ
เพราะวันนั้นฝันถึงเขาเลยเต็มๆ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วหนูในจิตสำนึกหนูก็คิดว่าเขายังไงก็เขา
อืมใช่ใช่ถูกต้องแล้วล่ะ
ค่ะ
ต้องก็
อิสลาม
อิสลามอิสลาม
ไม่เป็นไรหรอกไทยพุทธอิสลามก็พี่น้องกันหมดอะนะ เดี๋ยวขับของออกไปก็พอแล้วเนาะ เอาหัวสิกันไปนะ
ค่ะ
เอา แตะหน้าหน่อยเนาะ ไม่คม นี่ไปทำให้เขาสัก1,000วัดไหนก็ได้ ชำระหนี้สงฆ์ไง อุทิศพญานาค <laughs> พี่ไปเหยียบเท้าใช่ไหม
อ๋อ
<laughs> ไปทำไปเหยียบเท้าท่านตอนไหนวะเนี่ยจะบอกว่าไงเนี่ย
ผมต้องแก้แบบ
ตอนนั้นหนูก็น้องสองคน
เหมือนเอารถ เหมือนเราสั่งเอารถไปขุดหรือไปอะไรเนี่ยเกี่ยวกับที่ดินที่อะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นน่ะ มีมั่งไหมอ่ะ
ถ้าขับรถไปอ่ะอาจจะมีอุบัติ
ถ้าขับ
เออขับรถ
เหตุเหยียบอะไรเงี้ยแต่
ฉันบอก
ขับรถไปเหยียบ
ว่าไปขุดอะไรนี่ไม่เคยค่ะ
มันเอารถมาทับตีนกูมันพูดอย่างนั้นน่ะ
ครับผม
เป็นดินแดนท่านหรือเขตของท่านอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็ไม่รู้
อาจจะไปจอดแล้วก็ไม่รู้อะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับ
เออไม่มีอะไรแล้วน่ะ
แต่ว่าที่เคยไปขุด
ไปทำสัก1,000ท่านเอาโหสิให้โอเคไหม
ครับ
ปวดอยู่ตรงไหน
ปวดพวก เข่าเนี่ยครับผมแล้วก็ไหล่
เดี๋ยวไปทำวัดไหนก็ได้นะชำระหนี้สงฆ์ลองเดินดูที่พี่ลงไหมอ่ะตั้งใจดิว่านึกว่าเดี๋ยว ข้าพเจ้าจะไปชำระหนี้สงฆ์ให้1,000ให้พ่อพญานาคนะที่ไปทับตีนนั่นนะ
ครับ
<laughs> ขออโหสิกรรมด้วยนะเออ เอาลองเดินดูที่โล่งไหมอ่ะถ้าโล่งก็จบแล้วไม่มีอะไรแล้ว เออ ก็ต้องให้ท่านแก้ให้ใช่ไหมดีไหมอ่ะ โล่งไหม
โล่ง
โล่งแล้วก็จบแล้วมีแล้วเอาให้พี่
มันสร้อยไป
แขวนคอรับพลังไปบ้าง <laughs> แผ่ๆกัน เออนี่สร้อยของผมเนี่ยประจำตัว <laughs> เอาพี่โล่งนะอย่าลืมไปทำนะอย่าลืมไปทำเดี๋ยวท่านรออยู่ไง
โล่งครับผม ครับ ครับผม
วัดไหนก็ได้นะชำระหนี้สงฆ์ มาของพี่เอาหลังมา เดี๋ยวผมเอาขออนุญาตเอาเท้า
ค่ะ
ได้ครับได้
ขับให้หมดเลย
ได้ครับ
ครับ เหยียดเท้าตรงไปได้ไหมพี่ นี่เขาอัดเข้าท้องกับหัวใจ2จุดอย่างเดียวนะ เนี่ยพี่ผู้หญิง ระมัดระวังการปวดท้องปวดหัวใจอ่ะใช่ไหม
ปวดตอนช่วงนี้ปวดบ่อยมากเลยค่ะ
2จุดไหมอ่ะ
กลางคืน
กะเอาให้ตายเลย <laughs> อัดถูกจุดด้วยนะ
กลางคืนนี่ตื่นมาตื่นเพราะปวดท้องเลยค่ะ
อัดหัวใจอัดท้องไปน่ะ เฉยๆนะ เดี๋ยวมีดหมอหลวงพ่อเดิมขับแล้ว นี่คนมาบ้านนี้นะ มาบ้านผมเนี่ย โดนไสยศาสตร์เนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะ โดนคุณไสยอะเนาะ อันดับหนึ่งเลยนะ ไปไปมามาก็ โดนกันเยอะเนาะคนโดนนะ
แล้วคนที่ทำพ่อเขาเป็นหมอหมอพวกนี้คนที่ทำอ่ะพ่อเขาเป็นหมอพวกนี้ด้วยแต่พ่อเขาเสียไปแล้ว
นะ หมอ
หมอพวกทำของอะค่ะ
ทำของโดยตรงอ๋อ
ทั้งทำทั้งรักษาค่ะพ่อเขาอะ
เขาก็ต้องมีวิชานั่นแหละนะ
ใช่ใช่เขาบอกเขามี
ไอ้ผมก็ ขับอย่างเดียว <laughs> มันช่วยฟรีอยู่แล้วไง นี่บุญไง อ้าวหายหมดแล้วนี่ไม่มีอะไรนี่ ผมบัวเนี่ย อ้าวรวยทั้งคู่เลยนี่
สาธุ
มันก็ดวงรวยอยู่แล้วนี่ทั้งคู่เนี่ยนะ
ใช่ ดวงทำเงินได้แต่ไม่เคยเหลือเลยค่ะไปหมดเลยค่ะไปหมดสาธุค่ะ
รวยอยู่แล้วนี่ ดวงรวยอยู่แล้ว ว่างๆก็แวะมา
แวะมาค่ะ